วายนบขึ้นวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม สูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบน้องทีเจติยาบันสัมพุทธาพระเจติยังคุณังพระกางกังเกิงบัลลังอยู่ผู้วางสมยังอุลังคาถาตุโยพระสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลื่นพวงการยานสัมโพธิยาพระสมทีสกาพระสัพพยุตยาถวยฟุ้งขาจังคอมใสเพียงพอมาห้อมใสมโนไม่น้อมขาบ ยอ วายขอได้เพิงเท่าถึงพระนิลพานขอสัพพยานพระเป็นจังหวาทชักขชัยยะไสส่องให้มุมสงสารบนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปิ่นปันคุณแนวสิงอันสั่นยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังมิ่งไม้ทอบถวายย่อยืนลำเลือนยอดเถิงทำอันเลิงอยู่วางทางพระนิลพานแห่งสัพพยุตยานอันฟุ้งขามาดไม้มโนไม่จังน้อมขาบลง ว่า
บรรยากาศดี เมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยบรรยากาศดีหน่อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยมาทำบุญให้อาหารปลาอาหารเต่ากันนะครับ ที่วัดอรัญญิกเขื่อนชาตินี้ก็ได้บุญกันทั่วหน้าอนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันนะครับ